สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ครับ ทุกช่องทางของผมโค้ชปื๊ดครับ พบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์ดีๆวาระหนึ่งคู่เช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าครับรอตเทอร์แฮมแจ่มจรัสหวานเจี๊ยบสดชื่นกันนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมายินดีกันด้วยนะครับวันนี้ครับในวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับส่วนท่านใดอยากที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับนะก็สามารถที่จะมารับได้ในบ้านสีเขียวครับผมเองโค้ชปื๊ดโน้ตไว้ในโน้ตบ้านสีเขียวแล้วโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวคัตตัวบีรวมไปถึงแนวทางนะครับตลาดสดสูงแรกไม่มาไปเดินตลาดสดสูงหลังตามตำราโอ้โหค่อนข้างเทพขิงๆสิบหก สิบเจ็ด คู่ค่ำคืนที่ผ่านมาพลาดไปไม่เกินคู่สองคู่ก็บวกลบคูณหารหวานเจี๊ยบสดชื่นเช่นเคยนะครับสมาชิกในกลุ่มนั้นมีความรู้พื้นฐานก็อย่างดีนะครับอย่าลืมนะครับทางเข้านะครับบ้านสีเขียวของ โค้ชปื๊ดเองนั้นนะครับอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์อยู่ตรงคอมเมนต์หรือตรงปกคลิปก็แล้วกันแล้วพบกันในในบ้านสีเขียวกันนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับใดๆแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับโอเคครับวันนี้พาวิเคราะห์กันหนึ่งคู่ครับค่ำคืนของวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมผมเองโค้ชปื๊ดพามาดูกันหนึ่งคู่ครับพามาดูในรายการของนอร์เวย์อเด็กโคลิเกนครับคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนในคู่การลงเล่นเปิดบ้านของเรวันเจอร์ครับพบกับทางด้านของเอ็มจอนาเลน เรวันเจอร์ครับมาดูผลงานกันครับเรวันเจอร์เจ้าบ้านมาดูผลงานกันก่อนอยู่อันดับสิบครับมียี่สิบแต้มเองนะครับอยู่อันดับสิบนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดนั้นต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครมาแล้วสามเกมติดต่อกันครับนัดล่าสุดก็เสมอนะครับไปเยือนซองดานเสมอมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานนะดู drop ดูแผ่วลงไปนะครับแต่ในการลงเล่นในบ้านนั้นผลงานก็ยังดูไม่สู้ดีมากนักถือว่าผลงานย่ำแย่นะครับเพราะจากการออกไปจากการเฝ้าบ้านนั้นนะครับก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็เปิดก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับไบค์ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผลงานแย่เหลือเกินครับทางด้านของเรวันเจอร์นะนะครับก็เป็นแบบนั้นอยู่ในฟอร์มในฝักที่กำลังแผ่วลงไปเลยนะครับช่วงนี้นะห้าเกมหลังนะครับส่วนขยับมาดูผลงานทางด้านของหลังบ้านกันบ้างครับอย่างเอ็มจอนาเลนนั้นผลงานก็ไม่ใช่ว่าดูดีมากนักเพราะจากห้าเกมล่าสุดนั้นนะครับแพ้ไปแล้วสี่เกมติดต่อกันไม่ชนะใครเลยเก็บแต้มไม่ได้แล้วครับชนะไปเพียงแค่เกมเดียวแพ้สี่เกมติดเลยนะห้าเกมหลังสุดเนี่ยโดยนัดล่าสุดนั้นนะครับลงเล่นในบ้านเฝ้าหลังนั้นโดนทางด้านชาเนตกดบุกมาสอยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้ชาเนตไปอีกนะครับส่วนผลงานที่ออกไปเยือนนั้นก็ไม่ใช่ว่าดูดีครับถือว่าย่ำแย่ครับคู่นี้เหมือนกันครับผลงานย่ำแย่ครับตัวเองนะนะครับในการออกไปเยือนนั้นห้าเกมหลังสุดนั้นไม่แพ้ไปถึงสี่เกมชนะเพียงแค่เกมเดียวและนัดล่าสุดนั้นก็ไปเยือนสตาร์คิดเจนเซ่นแพ้มาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้จึงทำให้ตัวเองนั้นอยู่ที่อันดับสิบห้ามีสิบสี่แต้มเองรังบวยของตารางนะครับ Head to Head Head to Head เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อเมื่อปี สองพันสิบแปดนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นนะครับเจ้าเลวันเจอร์นั้นทำได้ดีกว่านะครับคู่นี้นะครับ สื่อต่างประเทศเขามองว่าให้ทางด้านของเรวันเจอร์ดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับให้น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ให้น้ำหนักเรวันเจอร์นะ ศูนย์จุดแปดสาม ให้น้ำหนักทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเอ็มจอนดาเลนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับน้ำหนักพูครับหน้าบ้านครับมองให้ทางด้านเรวันเจอร์สื่อต่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง น้ำหนักเสมอเต็มเวลาครับจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ และน้ำหนักพูน้ำหนักพูของเอ็มจอนดาเลนอยู่ สี่จุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดหกสอง นะครับของน้ำหนักพูทางด้านน้ำหนักพูน้ำหนักตัวทางด้านเรวันเจอร์แบบนี้เป็นราคาที่มองว่าจะสามารถมีนะครับจะสามารถเล่นเกมรุกบุกทำและเอาชนะราคาไปได้ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะทั้งคู่นั้นอยู่ที่ผลงานไม่ดีนะครับเรวันเจอร์นั้นได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านครับวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดเนี่ยนะครับที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดวันนี้เนี่ยมีโอกาสปลดล็อกแล้วอย่างมั่นใจครับเรวันเจอร์อันดับสิบนั้นจะเบียดชนะทุบทางด้านของเรวันเจอร์นะครับจะเบียดชนะทางด้านของเอ็มจอนเล่นผู้มาเยือนไปได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเป็นอย่างต่ำนะครับก็ให้เชียร์ไปทางด้าน หน้าบ้านครับในหน้าเชียร์หน้าลุ้นในวันนี้หนึ่งคู่สำหรับผมโค้ชเบิร์ตนะครับแล้วก็ ตบท้ายไปด้วยครับตลาดสดถุงแรกครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ถุงแรกไม่มาไปเดินตลาดสดถุงหลังถุงแรกจำหลังนะครับเป็นแบบนั้นคู่นี้การันตีการมีสองประตูครับก่อนจากกันวันนี้ครับท่านใดอยากเข้าร่วมครอบครัวสีเขียวของโค้ชเบิร์ตไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียว happy มีความสุขรับรองครับเฮฮาปาร์ตี้ทางเข้าบ้านสีเขียวอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เชียร์บอลให้สนุกสุขสันต์มีความสุขทุกวันทุกคืนเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย